ครับสามสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ไม้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ไม้ค่ะ ซื้อรถกับพี่อันอันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกว่าเป็นน้องที่น่ารักนะด้านประชาสัมพันธ์ก็ดีนะอยู่ก็สมควรว่าในอย่างใจเราก็ชอบฟอร์ดอยู่แล้วนะเพราะรถสไตล์เราต้องการเล่นรถเยอรมันทั้งนั้นนะรถฝ่ายอเมริกันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มองมองมา ครั้งแรกก็เราก็ใช้เชฟโรเลตใช่ไหมสไตล์เหมือนกัน คือระบบนี้ของต่างประเทศเขายอมรับกันถึงในประเทศไทยคนยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะเรื่องการขับขี่ความปลอดภัยอะไรเงี้ยคุณคุณค่ามาตรฐานอ่ะอเมริกันดีที่สุด
อ
เราก็ต้อืงใช้
ม
รถอเมริกันยี่ห้อต่อมาก็คือฟอร์ดที่เรา mark เอาไว้วันนี้เราก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อฟอร์ดใช่ไหมก็พอดีมีงานมอเตอร์โชว์แล้วก็อดใจรอเพื่อมาเดินดูตรงนี้ก็มาเจอน้องเขาเป็นเซลล์แนะนำให้ก็ นึกใจเราชอบแล้วก็ถูกใจแล้วน้องเขาอัธยาศัยดีด้วยประชาสัมพันธ์ดีด้วยใช่ไหมก็สมควรที่
จองเลย
จองครับจองในวันนั้นนะเอ
<laughs> ตัดสินใจง่ายเลย
อ ใช่เอาเลยจองเลยเออก็มีแค่นี้แล้วมีอะไรอีกไหม
อ่า
อืม
<laughs> ตัวรถวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอเคเลยตามที่ตกลงกันไว้เลยนะต้องการอะไร จัดให้หมดนะออกมาสวยมากนะถือว่าโอเคเลยตัวนี้
นำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยไหมคะ
อันไม่ไม่ไม่อันนี้เราเอาไปใช้งานธุรกิจในฟาร์มนะ ก็ว่าจะทำเป็นพวก camper truck ด้วยเอาไว้พักผ่อนนะ ในกรณี
ฟาร์ม ฟาร์มเกี่ยวกับอะไรอะคะพี่ไม้
ก็ทำฟาร์มไก่เป็นลูกเล้าของเบทาโกนะบริษัทเบทาโกเป็นเราเป็นลูกเล้าเลี้ยงไก่ให้เบทาโกเลี้ยงไก่ส่งต่างประเทศ
โอ
นะ
้
ไก่ส่งนอกก็ถือว่าเป็นคุณภาพ
แล้ว แล้วถ้าอย่างนี้มีคนสนใจอยากจะเปิดเล้าไก่หรือฟาร์มไก่อย่างเงี้ย ไปทำให้เขาได้ไหมคะ หรือว่า
ต้องติดต่อบริษัทเบทาโกนะต้องติดต้องไปติดต่อที่บริษัทเบทาโกเขาว่าเขาจะรับอีกไหมอะไรเงี้ยเขาจะขยายฟาร์มในพื้นที่ไหนบ้างอะไรตรงนี้นะมันเป็นแบบรูปนั้นนะก็ลองลองติดต่อดูนะ
แล้วถ้าลูกค้าสนใจอยากจะไปเยี่ยมชมฟาร์มพี่ไม้
ได้เลยครับ
มี ชื่อฟาร์มอะไรคะ
ฟาร์มพูนพนาครับพูนพนา
ที่ไหนคะพี่
อยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะ
อยู่ปราจีนบุรีนะคะ
ใกล้น้ำตกแก่งหินเพลิงนะไปล่องแก่งได้นะช่วงเดือนกรกฎาคมช่วงฝนตกเขาจะเปิดแก่งไปเที่ยวได้เลยครับนะ
อื ม
ขอแนะนำ
มีช่องทางการติดต่อหรือเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
มีครับมีครับมีนะฮะ
เบอร์อะไรคะพี่
ก็ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เก้านะฮะโทรติดต่อได้เราจะสามารถที่เป็นไกด์พาเที่ยวจังหวัดปราจีนได้นะจะแนะนำอะไรได้ดีๆเช่นสวนผลไม้นะสถานที่ท่องเที่ยวนะแก่งหินเพลิงเขื่อนห้วยสมงวัดล้านหอยที่ขึ้นชื่อลือชาของอำเภอนาดีตรงนี้นะอ่าไปกันได้ไปกันได้ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะอ่า
เฮ้ ย
ครับครับ
<laughs> ของดีปราจีนบุรีค่ะ อยู่ที่นี่แล้ว
ครับครับใช่ครับ
<laughs> เป็นไกด์นำเที่ยวให้ด้วย แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่าโอเคเลยครับโอเคมากให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยให้เต็มร้อยเลย
ครับครับโอเคเลย
อันนี้อันสุดท้ายเลยค่ะ อยากให้พี่ไม้เป็นตัวแทนครอบครัวฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางพี่อันอันนิดนึง
อืม นะฮะ ก็รู้สึกว่าก็ดีอะก็ดีเอาพูดถึงภาพรวมดีหมดดีหมดไม่รู้จะพูดยังไงนะ <laughs> เอาเป็นว่าดีหมดแล้วกันนะอ่าโอเคศูนย์โชว์รูมพระรามเก้าก็โอเคโอเคเอ้ยพระรามห้าเนี่ยพระรามห้าก็ถือโอเคเลยนะตามนั้นเลยครับอ่าโอเค
ค่ะเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม
อืม
Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
อืม
อ่าน้องอันก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ไม้กับพี่ออดมากๆนะคะที่ให้โอกาสนะคะอันได้ดูแลการออกรถครั้งนี้นะคะขอให้รถคันนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยนะคะล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองนะคะเผื่อจะเปิดใจให้กับเอเวอเรสต์อีกสักคันหนึ่งนะคะพี่ไม้ต้องขอบคุณพี่ไม้มากๆค่ะ
ครั บครับครับครับ ครับ อืม ครับ ได้ ได้ได้อานุครับไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ขอบคุณนะคะ
ไม่แน่นะอ่า
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับอืม
ะ
โอเคถ่ายรูป